สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้นะครับ ผมขอนำหนังสือที่มีชื่อเรื่องน่าสนใจมากๆเลยว่า The Millionaire Fast Lane หรือชื่อภาษาไทยก็คือ เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี ผู้เขียนคือคุณ mj เดอมาโค นะครับ ส่วนผู้แปลก็คือคุณหนุ่ม เดอะมันนี่โค้ดนะครับ หรือคุณจักรพงษ์เมธพันธ์และคุณพงษ์พันธ์วงหนองเตยและคุณธนพรสิริอัครกรกุลนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อนามสกุลผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เล่มนี้เป็นของสำนักพิมพ์ Live Rich นะครับ เนื้อหาของหนังสือเริ่มต้นจาก mj เดอมาโค เกิดมาในครอบครัวชนชั้นกลางที่พ่อแม่แยกทางกัน แถมยังฐานะไม่ค่อยดี เขาเติบโตมาแบบวัยรุ่นทั่วไปในละแวกเดียวกันที่มองไม่เห็นโอกาสดีๆในชีวิต ความฝันเรื่องความร่ำรวยไม่เคยมีอยู่ในหัว ถ้าไม่ไปโรงเรียน เขาก็นั่งดูรายการทีวี มัมไอศครีมและของหวานทุกชนิดบนโซฟา จนกระทั่งน้ำหนักเกินมาตรฐานไปเยอะ อยู่มาวันหนึ่ง ระหว่างที่เขาเดินออกจากร้านไอศครีมแสนอร่อยเจ้าประจำ เขาก็พบปาฏิหาริย์ ไม่ใช่เป็นเงินหล่นมาจากฟ้า หรือพบกล่องใส่เงินที่อัดแน่นหรอกนะครับ แต่มันคือรถยนต์ ลัมโบกินีรุ่นคูนทัก สีสดใสที่จอดอยู่ริมฟุตบาท เป็นรถในฝันที่เขาแปะโปสเตอร์ไว้บนข้างฝาในห้องนอนของตัวเอง mj รีบเดินเข้าไปใกล้ พร้อมสมองเริ่มทำงานว่า เจ้าของรถน่าจะเป็นคนสูงอายุที่ร่ำรวยมหาศาล แต่งกายด้วยเสื้อผ้าตกยุค แต่รสนิยมยอดเยี่ยมในการเลือกใช้รถแน่เลย ระหว่างที่หนุ่มน้อยกำลังชื่นชมรถยนต์คันงามอยู่นั้น ก็มีเด็กหนุ่มอีกคนเดินออกมาจากร้านไอศครีมเดียวกันนั่นเอง mj เหลือบไปมองอย่างไม่ได้สนใจอะไรมากนัก คาดคะเนอายุด้วยสายตาว่าเขาน่าจะอายุราวๆ ยี่สิบหก ปี ใส่เสื้อยืดไอรอนเมเดน วงเฮฟวี่เมทัลชื่อดังและกางเกงยีนขาดขาด โดยไม่ทันตั้งตัว พอหนุ่มร็อกเกอร์คนนั้นก็เปิดประตูรถลัมโบกินีด้วยการสวิงไปด้านบนอย่างงดงาม และเข้าไปนั่งที่คนขับ mj ตะลึงงันทันที ทำไมเนาะคนที่อายุไม่มากจึงสามารถเป็นเจ้าของรถแสนงามคันนี้ได้ เขารีบสาวเท้าเข้าไปหาชายที่นั่งอยู่ในรถ พร้อมยิงคำถามอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ชายคนนั้นจะปิดประตูรถทัน ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณทำงานอะไรเหรอ หนุ่มคนนั้นที่แรกๆดูเหมือนจะตกใจ เพราะ mj เดินเข้ามาอย่างกระทันหัน แต่หลังจากได้ยินคำถาม เขาเพียงแค่อมยิ้มน้อยๆ พร้อมเอ่ยกลับมาด้วยประโยคสั้นๆ อันที่จริงนะครับ สิ่งที่เขาพูดหรืองานที่เขาทำ มันก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่หรอกนะครับ สิ่งที่น่าสนใจกว่า คือนับจากวันนั้น ความเชื่อของ mj เดอมาโคก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เมื่อรู้แล้วว่ามีใครบางคนที่สามารถร่ำรวยมหาศาลได้ โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ ดังนั้นเขาเองก็น่าจะทำได้เช่นกัน เป้าหมายในชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นการครอบครองรถลัมโบกินีคันงามนั้นไปแทน หลายปีผ่านไป mj ได้เป็นเจ้าของรถที่ใฝ่ฝันอยู่หลายคัน และเกษียณตัวเองจากการทำงานด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบ ปีต้นๆ หนังสือเล่มที่ผมกำลังจะเล่านี้ คือตัวแทนของความเชื่อของเขาที่ใช้เวลาเขียนราวๆ สามปีครับ ข้อที่หนึ่ง รวยเร็วเป็นไปได้ แต่รวยง่ายไม่เคยมีอยู่จริง การรวยเร็วแบบเลนด่วนเป็นไปได้ ราว ห้าถึงเจ็ด ปี แต่สิ่งที่คุณจะต้องแลกก็คือ การทำงานอย่างหนัก และไม่ใช่งานแบบไหนก็ได้ ต้องเป็นงานที่ใช่สำหรับคุณคนเดียวเท่านั้น สิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นอันดับแรกได้แก่ กลับมาสำรวจแผนที่การเดินทางของคุณ ข้อที่สอง แผนที่อันดับแรก ทางเท้า ป้ายบอกทางสำหรับคนเดินเท้าก็คือ คนที่ไม่มีโอกาสร่ำรวย หมายถึงคนที่ไม่มีการวางแผนการเงินใดๆทั้งสิ้น เงินส่วนเกินถูกใช้ไปกับเทคโนโลยีล่าสุด รถยนต์คันใหม่ ทริปท่องเที่ยวอันเร้าใจ แฟชั่นล้ำสมัย และตกเป็นทาสต่อรูปแบบการใช้ชีวิต เขาคนนั้นจะมีทัศนะต่อหนี้สินคือ กู้เงิน ใช้บัตรเครดิต ผ่อนทุกอย่างเพราะความสุขตอนนี้สำคัญที่สุด เขาคนนั้นจะมีทัศนคติต่อเวลาว่าเวลามีเหลือเฟือ ผัดผ่อนทุกอย่างไปก่อน ค่อยทำวันพรุ่งนี้ ถึงตายก็ไม่เสียดาย เพราะเอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดี ทัศนคติต่อการศึกษา การเรียนรู้จบลงเมื่อเรียนจบมหาลัยเรียบร้อยแล้ว ทัศนคติต่อเงิน อวดการใช้จ่ายใน เฟซบุ๊ก จ่ายทุกก้อนที่หามาได้ หมดแล้วก็หาใหม่ แหล่งรายได้หลัก ไม่เลือกขอให้ได้เงินเป็นพอ ตัวเร่งความมั่งคั่ง ลอตเตอรี่ การพนัน ลาภลอย สมการความมั่งคั่งของเขาคนนี้ก็คือ รายได้บวกหนี้สิน ข้อที่สาม แผนที่อันดับสอง เลนช้า ป้ายบอกทางสำหรับคนเดินเท้าคือ คนที่มีโอกาสร่ำรวยบนวีลแชร์ หมายถึงผู้ที่มีความเชื่อว่าให้เรียนจบสูงๆ หางานทำในบริษัทดีๆ เปิดบัญชีกองทุนและทยอยเก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเดือน เป็นการยอมอดทนทำงานที่อาจจะเกลียดหรือไม่ชอบ เพื่อไปลงเอยด้วยความมั่งคั่งในบั้นปลายของชีวิต เขาคนนี้จะมีทัศนคติต่อหนี้สินคือ หนี้สินคือบาปที่ต้องกำจัด แม้จะแลกด้วยการทำงานโอทีตลอดชีวิตก็ตาม ทัศนคติต่อเวลา เวลามีอยู่เหลือเฟือ สามารถใช้ชั่วโมงการทำงานแลกเงินให้นานมากขึ้น เพื่อความหวังที่จะเกษียณตอนอายุ หกสิบห้า ปี ทัศนคติต่อการศึกษา การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยเรียกเงินเดือนได้มากขึ้น ทัศนคติต่อเงิน เงินทองหายากต้องจดรายรับรายจ่าย และต้องออมไว้ทุกบาททุกสตางค์ ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แหล่งรายได้หลักคืองานประจำ ตัวเร่งความมั่งคั่ง คือดอกเบี้ยทบต้น กองทุนรวม มูลค่าบ้านที่อาศัยอยู่ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สมการความมั่งคั่งคือ งานประจำบวกการลงทุนในตลาดเงิน ข้อที่สี่ แผนที่ลำดับสาม เลนด่วน เอาละครับ เลนด่วนในนิยามของ mj ก็คือ แผนธุรกิจที่เน้นการใช้พลังทวีแบบไร้ขีดจำกัดที่บริหารจัดการได้ เป็นการใช้กระบวนการต่างๆ หรือลงทุนในระบบเพื่อสร้างให้เงินสามารถทำงานได้แบบไร้ข้อจำกัด ทัศนคติต่อหนี้สินก็คือ หนี้สินถ้านำมาใช้สร้างและพัฒนาระบบได้ถือว่ามีประโยชน์ ทัศนคติต่อเวลา เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด สำคัญกว่าเงินด้วยซ้ำ ทัศนคติต่อการศึกษา เมื่อหยุดเรียนรู้คุณก็หยุดก้าวหน้า การต่อยอดความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทัศนคติต่อเงิน เงินมีอยู่ทุกแห่งและมากมายมหาศาล เงินสะท้อนคุณค่าที่เราสร้างให้แก่ผู้คน แหล่งรายได้หลัก ธุรกิจและการลงทุน ตัวเร่งความมั่งคั่ง สร้างทรัพย์สินจากความว่างเปล่า เพิ่มคุณค่าตามความต้องการของตลาด และเพิ่มมูลค่าในทรัพย์สินที่ถือครอง สมการความมั่งคั่ง กำไรสุทธิบวกมูลค่าทรัพย์สิน ข้อที่ห้า สมการเลนด่วน เลนด่วนนั้นมีความเสี่ยงไม่ได้แตกต่างไปจากเลนช้ามากมายนัก เพียงแต่ผลตอบแทนกลับไม่เท่ากัน อย่างที่บอกข้างต้นว่า สมการความมั่งคั่งของเลนด่วนก็คือ กำไรสุทธิบวกมูลค่าทรัพย์สิน ตัวแปรของกำไรสุทธิเท่ากับจำนวนหน่วยที่ขายคูณกำไรต่อหน่วย ส่วนตัวแปรของมูลค่าทรัพย์สินจะเท่ากับกำไรสุทธิคูณค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม ถ้าจะเขียนใหม่ก็จะเป็นความมั่งคั่งเท่ากับจำนวนหน่วยที่ขายคูณกำไรต่อหน่วย บวกกำไรสุทธิคูณค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม ข้อที่หก การเพิ่มกำไรสุทธิ ขอยกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจเพิ่มขึ้นก็คือ กำไรสุทธิหมายถึงยิ่งคุณเพิ่มจำนวนหน่วยที่ขายได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำกำไรได้มากขึ้นเท่านั้น นั่นหมายถึงว่าการนั่งทำงานประจำเพียงอย่างเดียว หรือการทำงานที่ใช้แรงงานของคุณเองคนเดียว จะเกิดข้อจำกัดทันที เพราะเวลาการทำงานของคุณมีเงื่อนไขของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งที่คุณควรมองหาก็คือ ระบบที่ทำงานให้กับคุณ โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาและจำนวนคน นั่นหมายถึงว่าผู้เป็นเจ้าของระบบ เจ้าของแฟรนไชส์หรือเจ้าของกิจการ จะร่ำรวยกว่าคนที่ทำงานให้กับเจ้าของ ซึ่งเครื่องทุ่นแรงที่สำคัญในยุคสมัยนี้ อย่างที่รู้ๆกันก็คืออินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียนั่นแหละครับ ข้อที่เจ็ด การเพิ่มมูลค่าทรัพย์สิน ทรัพย์สินใดๆที่คุณถือครองอยู่ ต้องมีมูลค่าทางการตลาด โดยยิ่งเป็นที่ต้องการของผู้คนมากเท่าไหร่ รายได้ของคุณก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น ตามกฎของ demand และ supply คนที่อยู่บนเลนด่วน จึงมักลงทุนในทรัพย์สินที่มีกระแสเงินสด คือกำไรสุทธิ ทั้งยังสามารถนำมาขายเพื่อสร้างกำไรได้อีกด้วย ซึ่งคือค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม ทรัพย์สินที่น่าสนใจบางส่วนจะอยู่ในข้อต่อไปที่ผมจะเล่าให้ฟังดังนี้นะครับ ข้อที่แปด บัญญัติห้าประการสู่ทางด่วน ข้อที่ แปดจุดหนึ่ง บัญญัติแห่งความต้องการ หากคุณทำธุรกิจที่ช่วยผู้คน คุณจะเป็นผู้ชนะ ให้หมั่นมองหาปัญหาของผู้คน และนำมาสนองความต้องการของเขา อย่าวิ่งไล่ล่าหาเงินเพียงอย่างเดียว ให้มองหาให้พบว่าตลาดต้องการอะไรจะยั่งยืนกว่า หาธุรกิจที่สามารถช่วยคนให้ได้หนึ่งล้านคนในเวลาอันสั้น แล้วคุณจะเป็นมหาเศรษฐี เพราะการทำสิ่งที่ตัวเองชอบนั้นต้องเป็นสิ่งที่ตอบความต้องการของผู้คน ทั้งตัวคุณจะต้องเป็นเลิศในเรื่องนั้นด้วย ต่อเมื่อคุณรวยแล้วล่ะครับ ค่อยทำงานอะไรก็ได้ที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงิน การหา passion ในเป้าหมาย รู้ว่าคุณทำไปเพราะอะไร ก็จะช่วยให้คุณวิ่งบนทางด่วนได้เร็วขึ้น ข้อที่ แปดจุดสอง บัญญัติแห่งการเข้าถึง สิ่งที่คุณทำควรลอกเลียนแบบได้ยาก มีคุณเพียงคนเดียวหรือรายเดียวเท่านั้นที่คนจะนึกถึง ธุรกิจของคุณจะต้องมีความโดดเด่น แตกต่างไม่เหมือนใคร เพื่อป้องกันการเข้าถึงของคนที่มีทุนหนา เพื่อมาตีตลาด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำธุรกิจใหม่ ที่ใครๆก็สามารถก๊อปปี้และทำได้แบบคุณ คุณจะเหนื่อยแน่ๆ เมื่อทุกคนกำลังสิ่งที่เหมือนๆกันอยู่ นั่นเป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่า คุณน่าจะถึงเวลาปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในธุรกิจนั้นได้แล้ว ข้อที่แปด บัญญัติแห่งการควบคุม การทำธุรกิจเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม จะทำให้คุณร่ำรวยได้ ต่อเมื่อคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเองเท่านั้น เพราะคุณสามารถควบคุมทุกอย่างได้ หรือถึงจะไม่ใช่เจ้าของ แต่คุณต้องเป็นคนที่เข้ามาทำแรกๆ ก็อาจช่วยให้คุณทำเงินได้มากกว่าคนอื่นๆ แต่ถ้าวันไหนเจ้าของธุรกิจตัวจริงเกิดเบื่อขึ้นมา หรือเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ใดๆก็ตาม เมื่อนั้นคุณจะลำบาก เพราะอำนาจการควบคุมไม่ได้เป็นของคุณ แทนที่จะมองหาการเข้าร่วมธุรกิจใดๆกับใครก็ตาม คุณควรมองหาทางเป็นเจ้าของธุรกิจเองจะดีกว่า ข้อที่ แปดจุดสี่ บัญญัติแห่งขนาด ยิ่งคุณมีกลุ่มลูกค้ามากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งทำรายได้มากขึ้นเท่านั้น แต่หากคุณมีลูกค้าที่น้อย มูลค่าสินค้าของคุณจะต้องสูงขึ้น เช่น คุณอยากได้กำไรหนึ่งล้านบาท คุณต้องขายของกำไรหนึ่งบาท ให้แก่คนจำนวนหนึ่งล้านคน หรือคุณต้องขายของกำไรหนึ่งร้อยบาท ให้แก่คนหนึ่งหมื่นคน หรือคุณต้องขายของกำไรหนึ่งล้านบาท ให้แก่คนหนึ่งคน สำหรับบัญญัติยางนี้นะครับก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ นั่นหมายถึงว่ายิ่งของมีมูลค่ามาก คุณก็สามารถที่จะขายให้คนจำนวนน้อยกว่า ในทางตรงกันข้าม ถ้าของมีมูลค่าต่ำ คุณอาจจำเป็นจะต้องขายของให้แก่คนจำนวนมากๆ เพื่อให้ทำกำไรได้เท่ากัน ถ้าคุณทำอาชีพที่เป็นงานอดิเรก เช่นหมอนวด เป็นการยากมากที่คุณจะเพิ่มรายได้ เพราะในหนึ่งวันมีเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากคุณอยากมีรายได้ที่มากขึ้น คุณต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเอง และจ้างคนเพื่อมาทำงานแทนคุณจะดีกว่า คุณต้องสร้างระบบสักอย่างขึ้นมา เพื่อให้ขยายขอบเขตของคุณออกไป เช่น ทำแฟรนไชส์ เปิดเพจ เปิดเว็บไซต์ หรือฝากขายสินค้าในเว็บที่มีการเข้าถึงสูงๆ ข้อ แปดจุดห้า บัญญัติแห่งเวลา ธุรกิจใดๆก็ตามที่ผูกติดกับเวลาของคุณคืองานประจำ ธุรกิจที่สอดคล้องกับบัญญัติของเวลาบางส่วนได้แก่ ข้อที่หนึ่ง ธุรกิจปล่อยเช่า เช่นอสังหาริมทรัพย์ ลิขสิทธิ์ต่างๆเป็นต้น ข้อที่สอง ธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เช่น ธุรกิจอินเทอร์เน็ตและซอฟต์แวร์เป็นต้น ข้อที่สาม ธุรกิจเกี่ยวกับข้อมูล เช่นการเขียนหนังสือ เขียนอีบุ๊ก เขียนบล็อก เขียนเพจ เป็นต้น ข้อที่สี่ ธุรกิจจัดจำหน่าย เช่น แฟรนไชส์ ธุรกิจเครือข่าย เป็นต้น ข้อที่ห้า ธุรกิจเกี่ยวกับนายหน้า เช่น Lazada Shopee PayPal เป็นต้น ข้อที่หก ธุรกิจขายของออนไลน์ที่คุณมีสินค้าเป็นของตัวเอง ข้อที่เก้า เรื่องราวของ mj โดมาโค นับจากวันที่พบ ลัมโบกินี หลังจากตั้งปณิธานที่จะร่ำรวย mj ก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เขาเข้าสัมมนาอยู่ตลอด ลงไปทำธุรกิจเครือข่าย มองหาธุรกิจอะไรก็ได้ที่ใครๆบอกว่าดี เขาเปลี่ยนงานเป็นว่าเล่น จนถังแตก เงินล่อยหรอ จนต้องหันมาทำงานพาร์ทไทม์หลายประเภทอย่างหนัก และท้อแท้สิ้นหวัง เมื่อไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง เขาเลยตัดสินใจย้ายรัฐเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ เมื่ออยู่ต่างรัฐ หนึ่งในงานของเขาคือเป็นคนขับรถลีมูซีน เขาสังเกตว่าผู้โดยสารมักสอบถามว่ารู้จักบริษัทอื่นๆที่ให้บริการแบบเขาในต่างรัฐบ้างหรือไม่ mj เลยเกิดไอเดีย หันไปศึกษาเรื่องการทำเว็บไซต์อย่างหนัก จนสามารถสร้างธุรกิจเพื่อการให้บริการรถเช่าลีมูซีนทั่วประเทศ และรับจ้างออกแบบเว็บไซต์ ซึ่งแต่ละครั้งก็ให้ผลตอบแทนจากการใช้เวลาไปแลกเงินอยู่พอสมควร จนเมื่อเว็บไซต์ของเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้น นอกไปจากรายได้จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยที่เขาไม่ต้องลงแรงเพิ่มเติมแล้ว สิ่งที่ทำให้เขาเกษียณตั้งแต่อายุยังน้อยก็คือ การขายธุรกิจให้กับคนอื่นในราคาหลายล้านบาท และปัจจุบันเขาก็ลงทุนนู่นนี่ตามสมควรเท่านั้น บทส่งท้ายนะครับ อาชีพที่หนุ่มน้อยในรถลัมโบกินีคุณทักที่ mj เจอในตอนแรกนะครับ พูดกับ mj ไว้ว่า เขาคนนั้นทำงานเป็นนักประดิษฐ์ จากนั้นก็ขับรถออกไปโดยไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติม ดังนั้นการที่คุณจะมั่งคั่ง อันดับแรกก็คือ สร้างความเชื่อและลงมือทำงานอย่างหนัก แต่ต้องเป็นงานที่ฉลาดและตอบโจทย์ปัญหาของผู้คนจำนวนมาก หนังสือเล่มนี้นะครับ มีจำนวนหนา ห้าร้อย กว่าหน้า มีรายละเอียดและข้อควรระวังเพื่อใช้ในการตรวจสอบตัวเองอีกเยอะ ระหว่างที่อ่าน mj นะครับ เขามีวิธีการเขียนแบบจิกกัด เหน็บแนม และถึงขั้นด่าตรงๆ เช่น การที่คุณจะไปเรียนหรือฟังอาจารย์คนไหน ลองดูซิว่า คนคนนั้นร่ำรวยจากวิชาที่เขาสอนเอง หรือเขาร่ำรวยจากการสอนคนให้รวยกันแน่ หรือการทำงานแบบ สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์และหวังว่าจะร่ำรวย ไม่ได้ทำงานหนักตั้งแต่แรกเป็นเรื่องที่น่าขำ หรือไม่มีใครที่นั่งคิดและจินตนาการถึงเงินโดยไม่ลงมือทำอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จได้เป็นต้น ระหว่างที่อ่านนะครับก็เกิดมีอาการแสบๆคันๆบ้าง แต่ผมว่ามันให้ข้อคิดและให้วิธีคิดที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะครับ เอาล่ะครับ คลิปนี้จบลงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อมารับชมรับฟังเนื้อหาดีๆได้ทุกวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ